ให้มาตรวจสอบเพราะว่ามีคนเขาแจ้งไปทางแขวง
ไม่ใช่คุณก็ไปคุยกับเจ้านายได้อยู่มั้ง
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มี
อันนั้นเขาลื้ออยู่แล้วนะครับพี่ถ้าเขาขยายส่วนแต่ว่า
มา พบกับบ่าวต๋อยกกอกนะครับ มาเจอกับเจ้าหน้าที่มานะครับ มีคนเจ้าหน้าที่มา
คือผมเนี่ยมาทำตามหน้าที่เนาะพี่ก็ต้องเข้าใจผมครั้งแรกผมก็มาให้ขยับเรื่องพวกนี้แล้วครั้งหนึ่ง
แสดงว่าคนฟ้องนี่เขาไม่ชอบสะอาดกัน
ไอ้พี่จงนะพี่จง
ถ้าเราเจาะ
ถ้าเอางี้
ก็เสียท่อเสียค่าใช้จ่ายโอ้ยอะไรอีก
เดี๋ยวผมจะให้พี่เซ็นรับทราบให้หน่อยหรือถ้าพี่ภายใน15 วันพี่คุยกันก่อนหรือจะเอายังไงก็ปรึกษากันก่อนนะครับผมก็จะได้รายงานผู้บังคับบัญชาผม
เอาให้เธอมันสะอาดกันยังเนาะว่าคือจะขยายยังมาอันนี้เป็นอะไรเนาะ
ไม่ตอนนี้เนี่ยคือถ้าเราไปเซ็นรับทราบเรียบร้อย เราไม่ต้องใส่ท่อได้ไหมถ้าใส่ท่อมันก็เหมือนเดิมเราก็ต้อง
มันก็ตันเหมือนเดิม
เราก็ได้ทุบเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
แต่ต้องใส่ทุกคน
อืม
ปัญหาคือใส่ท่อแล้วมันจะไหลไปตรงไหน มันจะไม่เข้าร้านหนูอีกเหรอ
คือเขาใส่ไว้เพื่อรองรับงานข้างหน้า แต่ว่ามันจะเสียเราอ่ะ เราต้องเสียเงินอ่ะ
ทุบดีกว่า
ก็คือผมไม่พี่ตัดสินใจเองผม
เพราะว่าให้ทุบนี่ทุบออก
ฮะ
ไม่ใช่เซนสองเซน10 เซน
แม่นบอกทุกอย่างเลย10 เส้น
เอายังไงเนอกพี่งั้น
เอางี้ไหมผมว่าคงไว้ก่อนแล้วคุณไปคุยกับหาทางออกกับเจ้านายก่อนให้มันคงไว้ซะก่อน เออ มันได้อยู่
เอางี้พี่ก็เซ็นให้ผมก่อน15 วัน
ได้
ผมจะคุยกับ
ได้
แต่หาทางออกให้พวกหนูหน่อย
เออหาทางออกให้ก่อนครับ
นะคะ
อันนั้นผมก็จะเซ็น
จริงๆเนี่ยมันต้องใส่ท่อนะพี่
เข้าใจเข้าใจครับ แต่ว่ามันหาทางแก้ไขร่วมกันระหว่างราชการกับประชาชนตาดำๆนี่ทำยังไงไม่ให้ประชาชนเขาเดือดร้อน พอทุเลาได้ไหม
ครับผมเข้าใจ
เออเอาไปคุยกับเจ้านายก่อนเนาะให้เซ็นผมเซ็นเลย15 วันนี่คุณคุยก่อน
สองลายเอา
ผมเซ็นด้วยเลย
เจ้าหน้าที่มานะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ใช่
พี่เขาเซ็นก่อนก็ได้
เข้าใจอยู่ย่ายแต่ว่าเราต้องมาใส่ท่อเสียเงินอีกเลยนี่ต้องทุบเหมือนเดิม
ทุบเหมือนเดิม
แล้วก็ทุบแล้วก็เราก็เอาปูนมาใส่อีกมันก็ร้าว
พี่อะไรเนาะพี่ชื่ออะไรเนาะครับ
รุ่งเรืองค่ะ
ป่านนี้รถอยู่แล้วนะมากเลนได้กลับไปทุบมัน
จริงๆเนี่ยมันเทได้
เข้าใจอยู่เรา
ไม่มีปัญหาเทได้เลย
เราไม่ทำเราไม่มีความรู้ไง
เออเราไม่
อันนี้ผมไม่ว่าอันนี้พี่อาจจะไม่รู้เนาะมันไม่ใช่ว่า
เราพลาดไปแล้ว แต่เมื่อเราพลาดใช่ไหมยาย คือราชการเนี่ยเขาดูแลความ สุขทุกข์ของเราอยู่แล้ว ถ้าเราเดือดร้อน
แล้วก็มัน
พี่ช่วยคุยกับหัวหน้า
ความถูกต้อง
พี่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ถูกใจทุกคนไม่ได้ต้องมีความถูกต้องด้วยนะครับ ร่วมกัน
ใช่เขาจะไปคุยกับหัวหน้าให้อยู่แล้ว
ถ้าเราเอาแบบนี้เราขออนุญาตย้อนหลังได้ไหมครับ
คือขอ มีไปแล้วขอก็ได้ แต่ว่ามันต้องทำตามข้อกำหนดเขา
กำหนดทีนี้เราจะวางท่อตรงไหนตามที่กรมทางกำหนด
วางมันก็ไหลไม่ได้
ต้องเข้าไปขอกับผมที่หมวดการทาง
ของเรามันก็เสียหายเหมือนเดิมนะพ่อ
เขาทำไม่ได้ไหมครับ
ทำไม่ได้ลูกทำไม่ได้มันไม่รู้ว่าไหลไปไหนน่ะ
นี่
เอาท่อ
ปัญหามันก็คือไหลเข้า
ใส่ท่อมันก็ต้องใส่ท่อวางแนวทั้งหมด
ร้อนนะพี่หนึ่ง ครับผมขอบคุณครับ
เรื่องยาวอยู่เลย
ร้อนลงไป
ก็ต้องขอร้องพี่เขาก่อนให้พี่เขาคุยกับหัวหน้างานเขาก่อน
15 วันก่อน
เรามาทำถนนก็เกณฑ์ทำเลย
ใช่ มันต้องทำตั้งแต่นู่นไปนู่นเลยถ้าให้ทำเฉพาะตรงเนี้ยน้ำก็เข้าร้านหมดเลย
ใช่ไม่ถูกต้องแล้วคือแต่ว่าในเมื่อเราน่ะผมไปก่อนแล้ว
เราเข้าผิดแล้วเข้าผิดแล้ว
ผิดแน่นอนเราผิดอยู่แล้ว แต่ว่าความรู้เท่าไม่ถึงการของเราน่ะ
แกไม่อยากเลื่อนดิน
ไม่มีสิ่งกีดขวางเราทำไปจะไม่ขัดต่อทางราชการเขา
พี่จิมมี่เซ็นหรือยัง
ยัง
เขียนให้ที่นี่
ขอบคุณครับ
ภายใน15 วันเขาน่าจะมีข้อ
อย่างแล้วก็เพิ่นอารมณ์มารวยดอกเช่นเลยเพิ่นไปโลด
ไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรนะครับ
ปัญหาดอก
ก็มาทำตามหน้าที่ก็ถ่ายรูปก็ไม่เป็นไร
เซ็นเลยเซ็นเลยมันไม่
ผมแจ้งด้วยวาจาไม่มีปัญหาหรอก
นี่ดอก
อ่านเนาะพี่จิมมี่อ่านหน่อย
การแค่นั้นเองฝ่าฝืนก็จะตามพระราชบัญญัติปรับ60,000ค่อยโบเซ็นดีกว่า
เอา
ดีกว่า
อ่านซะก่อนเอาอ่านเลย
จบเลยเนาะ
เห็น60,000ขอยานแล้ว
อ่านด้วยนะคะ
อ่าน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 
เอาอ่านครับผม
ถ้าพี่ไม่เซ็นรับนะ ถ้าพี่จะทุบก็ทุบไม่มีปัญหาถ้าเป็นของก็จบไปครับครับก็เอาหินอย่างอื่นมาใส่
ไม่เซ็น
ไม่เซ็นนะคะ
ทุบเลยไม่ต้องเซ็น
ตกลง
จ้างคนไม่เกิน500
ไม่เซ็นก็ได้ใช่ไหมคะพวกหนูตกลงทุบ
ได้ เพราะว่าผมแจ้งพี่ด้วยวาจาเนาะ
กันเลย ใช่ค่ะ
15 วันครับพี่ผมจะออกมาดูอีกครั้งหนึงแค่นั้นแหละ
แล้วทุบนี่ต้องขนทิ้งใช่ไหม
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
จะเป็นของ
ทุบให้มันเล่า
ร้านลุงก็ได้ค่ะ
โอเคเนาะค่ะ
บ่ให้มันถาวร
ทุบให้มันร้าวแล้วก็กันโคลนด้วยหนูก็จะเกลี่ย
โอเคครับโอเคครับไม่ให้มันเป็นมาตรฐานโอเคครับขอบคุณครับ
ไป ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
จากกรมทางหลวงค่ะขอบคุณค่ะดีมากเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำค่ะ
เอาลุงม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 าคุยหน่อยเอาคุยกับลุงหน่อยนิดนึง
ลงมานะครับผม
คุยหน่อยคุยหน่อย
มา
เพื่อจะให้ทุบ ถ้าไม่ทุบก็เข้าไปสำนักงาน แล้ว ให้ขุดท่อ แขวงการทาง
กรมทางหลวง ข้างโรงพยาบาล เขาบอกว่าให้ใส่ท่อข้างหน้านี้60 เซนท่อ60 เซน
เดี๋ยวเราช่วยกัน
แล้วมันใส่นะมันใส่แค่นี้นะลุงมันใส่แค่ร้านมาต่อยเนาะแล้วน้ำมันจะไหลไปไหนก็เลยตัดสินใจทุบ เพราะว่าถ้าใส่ท่อมันก็ไอ้นี่ น้ำก็ไหลเข้า
กดไลค์ให้แล้วครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ แต่ว่าในการเชื่อมทางเราต้องทำตามระเบียบนะ อันนี้ครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับใส่ก็เดินน้ำก็ระบายไปอีกช่วงนึง นะครับ ก็คือมาแนะนำนะครับ ตรงนี้เขาไม่ขออนุญาตก็ไม่ต้องทำอะไร ครับ
ถ้าจะทำพวกนี้ก็คือต้องขุดท่อลอกมานี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ลอดไปตรงนู้นใช่ไหมครับ
ก็คือเฉพาะคนที่จะขอทางเชื่อมครับ
ต้องขออนุญาตก่อน
ครับเชื่อมทางกับทางหลวง ถ้าไม่มีถ้าคุณลุงคุณป้าทีนี้ไม่ขอก็ไม่ต้องทำอะไร ครับ
ต้องขอก่อนใช่ไหมคะ
ต้องขอก่อน
ก็คือถ้าทำก็คือจะทำในการถ้าเกิดเชื่อมกับถนน
ครับ
คือต้องขุดท่อนะครับ
ครับ
ท่อนี้ต้องใช้ระยะเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ใหญ่เขาอยู่ครับท่อไม่น้อยกว่า60 เซน
ไม่น้อยกว่า60 เซนนะครับเป็นผ่าศูนย์กลาง60
ครับ
เซนนะ ถ้าขอเชื่อมกับถนนนะจะกิน ตามที่เขาแนะนำเชื่อมได้แต่เราต้องทำวางท่อ
เอาเปิดเสียงแล้วนะครับผมเปิดเสียงแล้ว
นี่เปิดเสียงหรือยัง
เขาบอกไม่ได้ยิน
เปิดเสียงหรือยัง
เปิดแล้ว
ครับถ้าจะทำอะไรในเขตทางหลวงเนี่ยให้มาขออนุญาตผมก่อน
อ๋อ
ขออนุญาตผมทางก่อนแล้วผมจะให้แนะนำมันยังไม่ได้มีปัญหาจะไม่เสียหายอย่างนี้
เข้าใจแล้วค่ะ
ไปที่มุกดาหารได้
ที่ว่า
ครับ ที่หมวดการทางครับเนี่ยที่โรงหลวงข้างโรงพยาบาล
อำเภอเลยใช่ไหม
ข้างโรงพยาบาล
ถ้าจะ
ถ้ามีอะไร
เชื่อม
คุยกันก่อนอย่าเพิ่งทำเพราะว่า
ทางหลวงต้องขออนุญาต
แล้วค่อยทำ
ถ้าเราไม่ขอ มันก็ผิด จะขอย้อนหลังเนี่ยก็ไม่ได้อีกก็ต้องไปหาหัวหน้า
ทำร่วมกัน
เข้าใจ
ขออนุญาตผมจะไปที่แล้วกัน
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางกลับแล้วนะครับผมพอดีมาให้ความรู้นะครับ
ความรู้นะครับ
ให้ความรู้
เจ้าหน้าที่มานะครับกรมทางหลวงนะครับ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะครับ อยู่ที่อำเภอดงหลวงนี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาให้ความรู้นะครับ ผมจะ ทุบหรือจะ แต่มีโทษฐานนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
60,000นะนี่ นี่เขาเอารุ่มมารวยนะนี่
ก็ จริงๆก็ต้องปรึกษา
พูดถึงเขาแจ้งความเราได้เลยนะเนี่ยดำเนินคดีเลยนะ60,000อ่ะ
เพราะตอนแรกเราทำเราไม่ได้ทำอะไรให้มันรอบคอบไงประสบการณ์ฝั่งกันนู้นก็มีมาเยอะแยะทำไมฝั่งกันนี้ถึงไม่เอาเป็นบทเรียนกันบ้าง
เอา เอา จัดหนักเลยลุงจิมมี่ลุงจิมมี่
การเรามากมายหลากหลายอยู่ฝั่งกันโน้นอ่ะ ฝั่งกันนี้ไม่น่าให้ผิดพลาดเลย นะ
ลุง
เป็นบทเรียน
เป็นบทเรียนเนาะ
แอดชิดทำได้ป่ะไอ้เป็นบทเรียนนะไอ้
โอ้เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ในเมืองก็ต้องทุบออกให้มันครบ9 เมตรนะครับผม
เอา
ไม่ต้องติดถนนนะครับเปิดพื้นที่ทางหลวง9 เมตรนะครับ
ที่ทางราชการมาบอกก็ถูกต้องแล้ว จริงๆเราทำอะไรทุกอย่างเราก็จะขอทุกอย่างมันคือมันก็เหมือนที่ป้าบอกอะไรฝั่งโน้นเรามาเป็นเรื่องมาเกือบเป็นปีแล้วเกือบหลายเดือนแล้วเหมือนกันเนาะ ถ้าจะทำอีกฝั่งนี้ก็น่าจะโอเคว่าทำตามที่ท่านพูดคิดก่อนแล้วก็สอบถามอะไรให้ชัดเจนเพราะตรงนี้มีประเด็นอยู่แล้ว
มันเป็นเฉพาะแต่ตรงนี้ครับ
เอา
ไม่หรอกถ้าเขาตั้งชัดเจนก็ทำตามเขานั่นแหละเพราะว่าข้างในหมู่บ้านนะคะก็ ในหมู่บ้าน
ตอนนี้เขาให้ทุบอยู่แต่เขา
เป็นเขตพื้นที่พิเศษนะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่พิเศษนะครับ
โอเคไปค่ะท่านก็มาแนะนำนะถูกต้องจ้า แก้ไขไปแก้ไขไปค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิเศษ
ที่บริเวณแถวนี้นะครับผมเป็นพื้นที่สีแดงแอดชิดบอกนะครับรายงานด่วน แอดชิดรายงานด่วน
ที่ตรงนี้ลุงจิมตกลงลุงจิมก็จะทุบนะคะ
แอดชิดรายงานด่วนบอกว่าเป็นพื้นที่สีแดง
บอกว่าจะตกให้
ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ยน็อกไปแล้วน็อกไปแล้วน็อกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวน็อกไปแล้ว